วิธีสังเกตผิวติดสารเนี่ยค่ะ คือจริงๆไอ้เรื่องการแพ้สารหรือแพ้พวกตัว ผลิตภัณฑ์พวกไม่ว่าจะเป็นพวก ครีมหรือว่าเป็นพวกเครื่องสำอางอะไรกันต่างๆก็ตามนะคะ เราต้องมีวิธีการสังเกตค่ะ ก็คือวิธีการทดสอบการแพ้สำหรับกรณีคนที่ขี้แพ้นะคะ มันจะมีวิธีทดสอบอยู่2แบบนะคะ ก็คือ step แรก คนที่แพ้เยอะๆนะคะ เขาจะให้วิธีทดสอบอันแรกก็คือตามข้อพับหรือท้องแขน ข้อพับหรือท้องแขนทาครีมไปเลยค่ะ ประมาณเช้าเย็นนะคะ ทาไปประมาณเท่าวงเหรียญบาทเหรียญ10 บาทอะค่ะ ให้เขา test เลยค่ะ ประมาณ 3-5 วันแล้วแต่คนเลยนะคะอันนี้คือ step แรก เพราะการทดสอบวิธีนี้คือมันจะ safe ตรงที่ว่ามันไม่ได้เป็นที่หน้าเลย ไม่ได้ไป ทาที่หน้าเลย step ต่อไปก็คือจุดสัมผัสที่ต่อไปก็คือหลังใบหูค่ะ เพราะหลังใบหูมันเป็นที่ที่มันมีพวก เส้นประสาทหรือแบบ เป็นจุดที่แบบว่า test ได้อีกที่หนึ่งซึ่งใกล้กับใบหน้าเรามากๆนะคะ แล้วก็เป็นจุดที่ อ่อนอ่อนแล้วก็แบบ test ได้เลยว่าคนนี้จะแพ้ไม่แพ้ ถ้า test ตรงนี้2จุดนี้แล้วผ่านที่สุดท้ายก็คือเริ่มใช้ที่ผิวหน้าเราได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือรวมสิริแล้วประมาณ 7 วัน ถ้า test แล้วไม่มีอาการอะไรเลย ปลอดภัยแน่นอน อันนี้ให้ลูกค้าสบายใจแล้วก็ลองใช้ได้เลยนะคะ อันนี้คือวิธีการทดสอบของการแพ้ คนที่แพ้สารเนี่ยค่ะ แพ้สารพวกครีมที่มีสารพวกอย่างสเตียรอยด์นะคะ ตอนแรกอะค่ะ เราต้องมาเข้าใจคำว่าสเตียรอยด์ก่อน สเตียรอยด์เนี่ยมันก็คือสารที่มีในร่างกายของเราอยู่แล้วนะคะ เป็นฮอร์โมนที่ถูกสร้างมาจากต่อมหมวกไตชั้นนอก จริงๆอะค่ะ มันมีประโยชน์กับร่างกายเรามาก เพราะว่ามันช่วยเรื่องบรรเทาการอักเสบนะคะ ที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ แล้วก็แต่มันจะมีผลต่อระบบหัวใจ หลอดเลือด กล้ามเนื้อ แล้วก็ระบบกระดูก นี่คือสเตียรอยด์นะคะ ประโยชน์ของเขาก็มีค่ะ แล้วจริงๆสเตียรอยด์ตามธรรมชาติ นี่คือสเตียรอยด์ตามธรรมชาติที่ร่างกายสร้าง แล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายมากนะคะ แต่สำหรับครีมที่ผสมพวกสารสเตียรอยด์เนี่ยจะเป็นพวกสเตียรอยด์สังเคราะห์นะคะ เมื่อเราใช้ พร่ำเพรื่อนะคะ แล้วก็จะเป็นจุดที่แบบมันจะเป็นจุดที่ทำให้ผิวหน้าเราติดสารอันตรายโดยไม่รู้ตัวเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ หยุดใช้ไม่ได้ ถ้าหยุดแล้วเห่อทันทีนะคะ นี่คือผลเสียของการใช้สเตียรอยด์พร่ำเพรื่อ แล้วก็ครีมที่มีสารสเตียรอยด์นะคะ ต่อไปนะคะอาการผื่นอาการที่เราจะสังเกตได้นะคะ ก็คืออันแรกเลยของ คนที่มีใช้ครีมที่มีสารสเตียรอยด์ก็คือ มันจะมีผื่นแพ้ค่ะผื่นแพ้นั่นคือผื่นแพ้สัมผัสเลยก็คือ หลังจากนั้นก็คืออะไรก็จะแพ้เรื่อยๆนะคะจากผิวที่แบบ ผิวปกติอะค่ะก็จะกลายเป็นคนผิวแพ้ง่ายผื่นแพ้เนี่ยก็จะขึ้นทุกวันนะคะคันยิบยิบยิบนะคะแล้วก็ผื่นแดงทั่วหน้าเลย เจอกระทั่งปัจจัยง่ายๆเช่นฝุ่นเนี่ยค่ะ ก็กระตุ้นละก็จะเป็นแบบแพ้ง่ายกว่าคนปกตินะคะแล้วก็ถ้ายิ่งมันมาเกาะเป็นกลุ่มนะคะพวกนี้จุดที่มันเป็นกลุ่มเป็นแบบเป็นผดเป็นผื่นเนี่ยก็จะกลายเป็นสิวอุดตันตามมาทั่วหน้า สังเกตง่ายๆตอนที่คลิปน้องปามี่อะค่ะ เห็นหน้าน้องปามี่ไหมคะตอนที่ก่อนจะใช้ตัว Jolasma ก่อนหน้านั้น6เดือนนะคะนั่นแหละค่ะลักษณะของคนที่ ผื่นแพ้สัมผัสของสเตียรอยด์ ข้อ2นะคะ ผิวก็จะบางค่ะ คันยุบยิบทั่วใบหน้าเลยนะคะยิ่งเวลาโดนแสงแดดหลังจากเวลาโดนแดดหรือใช้อะไรแบบ ใหม่ๆกระทั่งแบบสิ่งที่เราใช้นั้นมันคืออ่อนโยนมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะอ่อนโยนแค่ไหนหน้าก็จะแดงขึ้นมาค่ะแดงแล้วก็จะแพ้นะคะตรงนี้ค่ะ เพราะว่าสารสเตียรอยด์เนี่ยค่ะยิ่งบางคนเนี่ยไปเจอสารสเตียรอยด์ที่มันเข้มข้นมากๆเลยนะคะก็จะอาจจะแบบ มีผลข้างเคียงเยอะเยอะไปกระทั่งแบบ เห็นเส้นเลือดเลยค่ะนะคะเนี่ยค่ะอันนี้สิวแบบ อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ นี่คือสิวอุดตันนะคะคือสังเกตนะคะถ้าใครใช้สเตียรอยด์เนี่ยมันจะลามจากแก้มนะคะแล้วค่อยๆไล่มาที่คอนะคะเนี่ยค่ะมันจะไล่มาเลยนะคะสังเกตเนี่ยบางคนที่แบบว่า โดนแบบเยอะๆมากๆเนี่ยค่ะมันจะเห็นเส้นเลือดเลยค่ะเห็นไหมคะเนี่ยแล้วต่อไปมันก็จะกลายเป็นพวก ฝ้าเลือด นะคะ ต่อไปก็คือข้อ3ก็คือ หลังจากที่ ใช้ไปเรื่อยๆนะคะหรือแบบบางคนแบบครีมที่มีสารสเตียรอยด์แล้วหมดกระทันหันนะคะคือหยุดใช้ไปแล้วแบบใช้ไม่ต่อเนื่องนะคะสิวผดเมื่อจะมาไม่ยั้งเลยค่ะตรงบางคนก็จะเป็นสิวอุดตันตามมานะคะตรงนี้ยิ่งถ้าใครใช้ไปประจำประจำประจำสิวมันก็จะเกิดขึ้นตรงจุดนั้นนะคะจุดเดิมของเขาเลยนะคะไม่ว่าจะไปบีบไปกดไปอะไรออกมันก็ไม่หายค่ะมันก็จะกลับมาอีกเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เป็น ข้อที่4ก็จะเป็นสิวอักเสบค่ะมันจะขึ้นทั้งหน้าเลยเห็นไหมคะอันนี้ค่ะจะขึ้นทั้งหน้าเลยค่ะสิวอักเสบมันจะเป็นแบบ บางคนก็จะเป็นไตแดงๆขึ้นมาเลยนะคะก็ระบมไปทั่วหน้าเลยนะคะตรงนี้ค่ะนะคะก็คือตรงนี้ค่ะมันจะลามเห็นไหมคะแล้วค่อยๆลามมาที่คอเนี่ยลงมาเรื่อยๆแล้วเป็นปื้นใหญ่ๆเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะคือคนที่แพ้สาร ใช่ ปามี่บอกใช่เลย ใช่ แล้วมือเราเนี่ยค่ะสำคัญมาก แล้วก็จะชอบไปแกะ ไปแคะ ไปแบบไปบีบมันนะคะ นะคะ มันก็จะยิ่งทำให้มันอักเสบ และที่สำคัญนะคะ คนที่ใช้ครีมมีสารสเตียรอยด์เนี่ยค่ะ ปกติหน้ามันจะมันมากกว่าปกติ นะคะ ก็คือพื้นฐานผิวคนที่ผิวมันอยู่แล้วนะคะ ก็จะยิ่งมันไปใหญ่ แต่ถ้าคนผิวแห้งเนี่ยก็หรือผิวผสมเนี่ยสังเกตง่ายๆก็คือ ความมันมันก็จะมากขึ้นนะคะ แล้วก็มันจะแบบมันเหมือนผิวมันขาดความสมดุลขึ้นมานะคะ และที่สำคัญนะคะ หน้ามันก็จะหมองคล้ำมากๆเลย ก็คือบางคนหน้าเนี่ยคล้ำยิ่งกว่าคออีก จริงไหมมี่ <laughs> ช่วงนั้นมี่เหมือนหน้าโดนของเลยค่ะ ช่วงที่แบบสิวเยอะๆเห่อๆอะค่ะ จริงๆนะคะ ตอนนั้นนะคะเหมือนหน้าคนโดนของเลยแบบ คอนี่จะขาวกว่าหน้าอีกอ่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า ผิวมันเสียสมดุล ใช่ แต่ตอนนี้น้องหน้าดีมาก หน้าสวยมากเลยนะคะ ขอให้เป็นหน้าแบบนี้ตลอดไปนะคะ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าใต้ผิวมันเสียสมดุลค่ะ จากสารสเตียรอยด์นะคะ ถามว่ารักษาได้ไหม รักษาได้ แต่ต้องใช้ระยะเวลาและความอดทนมาก เวลาในการรักษาฟื้นฟูนะคะ ผิวน่าจะให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมเนี่ย ก็คือเขาต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันอ่อนโยนกับผิว เห็นไหมคะว่าน้องมี่เนี่ยใช้ไปกี่กระปุกนะคะ หน้าเขาถึงดีขึ้นมาขนาดนั้นนะคะ แล้วก็โบกด้วยนะคะ ไม่ได้ทาแบบธรรมดาด้วยนะคะ คือเดือนนึงอ่ะ2กระปุกอะนะคะ แล้วก็โบกไปด้วยน้องเขาใช้มาประมาณ6เดือน คิดเอาแล้วกันถ้าเกิดว่าช่วงแรกๆก็ต้องเดือนละ2กระปุกอะค่ะ เนี่ยค่ะ ความอ่อนโยนของผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะ ก็ทำไมถึงจะต้องมาเป็นเซรั่ม Jolasma ความเป็นเซรั่ม Jolasma เนี่ยของเราเนี่ยคือมันแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆนะคะ ก็คือมันจะช่วยทั้งยับยั้งเรื่องเม็ดสีนะคะ ยับยั้งคนที่เป็นฝ้า และที่สำคัญนะคะ เป็นเซรั่มฐานน้ำนะคะ ซึมลึกถึง7ชั้นนะคะ แล้วเวลาทานี่คือให้ทายังไงคะ เช้าเย็นนะคะ โอเคค่ะ จบในปลุกเดียวเลย ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ใครที่หน้าแบบมีปัญหาเยอะๆ หรือหน้าแบบแพ้สารของปามี่นี่คือ ถ้าเกิดว่าช่วงแรกๆนะคะ แนะนำเลยนะคะ <laughs> ถ้าโบกได้ก็คือโบกอะค่ะ มันก็จะช่วยทำให้สิวเนี่ยมันยุบลงเร็วมาก <laughs> ใช่ <laughs> ถ้าหน้าใหญ่มากก็แบบเยอะนิดนึงนะคะคือและที่สำคัญถ้าเกิดอยู่ในประเทศกลุ่ม โซนร้อนนะคะแนะนำว่าเวลาเปิดแล้วอะค่ะให้เอาทำไมคะ แช่ตู้เย็นนะจะฟินมากๆเลยคือให้ครีมเนื้อครีมมันมีความเย็นนะคะมันจะช่วยได้เยอะเลยนะคะตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยค่ะเราเป็นฐานน้ำนะคะเป็นเซรั่มฐานน้ำนะคะก็คือวิธีการทดสอบเนี่ยลูกค้าลองทาครีมที่หลังมือดูนะคะแล้วลองเอากระดาษซับมันมาแตะดูนะคะถ้าเป็นฐานน้ำเนี่ยมันจะไม่มีความมันติดมาที่กระดาษซับมันเลยอันนี้คือง่ายๆวิธีเทสง่ายๆเลยนะคะว่าของเราฐานน้ำเนี่ย ส่วนใหญ่ครีมฐานน้ำนี่แพงไหมคะ พี่ๆเพื่อนๆว่าแพงไหมคะแพงมากแล้วก็โคตรแพงมาก เพราะส่วนผสมนี่คือฐานน้ำไม่ธรรมดาค่ะผลิตยากใช่ผลิตยากๆมากๆเลยนะคะบอสบอกมา แถมไม่พอนะคะเรามีกระบวนการเนี่ยค่ะยับยั้งการเกิดฝ้า5กระบวนการค่ะเขาเรียกกระบวนการที่อะไรคะ botanical extract นะคะใช่ใช่ใช่นะคะตรงนี้ มันสามารถสลายฝ้าฝังลึกได้ไปถึงระดับเมลาติโนไซต์ซึ่งมันแตกต่างจาก ยี่ห้ออื่นๆณตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆลองไปฟังคลิปตรงนี้ดูนะคะ แล้วทำไมเนี่ยค่ะยับยั้งการผลิตเม็ดสีทุกขั้นตอนนะคะแล้วก็การเป็นฝ้าแล้วก็เป็นเซรั่มฐานน้ำยี่ห้ออื่นใช่ยี่ห้ออื่นใช้อาบูติน แต่ของเราไม่ได้ใช้แบบนั้นนะคะแล้วก็ ลงลึกถึงระดับเซลล์7ชั้นลึกนะคะตรงนี้มันจะไปช่วยในปุกเดียวเนี่ยมันสามารถแบบตอบโจทย์แบบไม่ต้องไปพกเยอะไม่ต้องไปใช้แบบ หลายๆตัวที่มันแบบ เห็นบางคนนี่แบบโอ้ยกว่าจะเสร็จทีตอนที่ทาครีมก่อนจะแต่งหน้าเนี่ยแบบโอ้หลายขั้นตอนมากเลยนะคะซึ่งของเรานี่ครบเลยในปุกเดียวนะคะ <laughs> ใช่ใช่ใช่คือลดเลือนริ้วรอยนะคะลด อะไรนะคะตีนกาแล้วก็รอยลดกระได้ด้วยนะคะเนี่ยแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ลดตีนกาลดฝ้านะคะ และที่สำคัญเรามีส่วนผสมของตัว Life Plankton Life Plankton นี่ไปช่วยเรื่องอะไรคะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะตั้ง 54% ภายใน2วันมันจะไปเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเรานะคะช่วยกักเก็บน้ำด้วยรักษาฝ้ากระสิวนะคะ แล้วก็ครีมตัวนี้นะคะจะสามารถย้อนวัยไปได้ถึง10ปีเชียวค่ะถ้าเรามีการใช้ต่อเนื่องนะคะ ใช้ต่อเนื่องเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยชอบถามว่ามันแบบ เท่าไหร่กี่ปุกเนาะอะไรเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้จะตอบคำถามนั้นตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ ใช่ คนที่แบบ ไม่อยากกินวิตามินเนี่ย เขาต้องอดทนในการใช้นิดนึง ช่วงแรกอาจจะต้องมีการ boost เขาเรียกว่าต้อง booster ผิว เพื่อทำให้ตัวเซรั่มเนี่ยมันทำงานได้เต็มที่นะคะ คือเดือนแรกใส่ไปเลยค่ะ เดือนนึงพี่2กระปุกอะค่ะ ถ้าพี่เป็นเยอะ เป็นฝ้าหนา เคยมีเคสของปามี่ที่เอามาโชว์ เห็นไหมคะ เคสนั้น 15 กระปุก 10 เดือน แล้วหน้าเป็นยังไงคะ หน้าเปลี่ยนผิวเปลี่ยน หน้าจากที่ฝ้าดำปืดๆหนาๆ หูแบบจางลงมาก แล้วแบบชัดเจนมาก ผิวเนียนดีขึ้นมาก แข็งแรงขึ้นมากนะคะ คนนั้นอายุก็แบบเข้าไปประมาณ 40 อัพนะคะ เคสนั้นได้ผลมากๆเลย แต่ต้องอดทนในการใช้นะ เพราะว่าการใช้ Jolasma คือมันเป็นการที่แบบค่อยๆทำให้ตัวเซรั่มมันค่อยๆซึมลงไปแก้ปัญหาที่ชั้นใต้เซลล์ผิวลึกๆๆๆๆแล้วค่อยๆให้เขาผัดเซลล์ออกมาถูกไหมคะ นะคะ แล้วก็มาตรฐานของเราเนี่ยค่ะ ได้รับรองจากสถาบัน Dermatologist Test ของประเทศญี่ปุ่นใช่ค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ ซึ่งสถาบันเนี้ยไม่ได้แบบ ให้กันง่ายๆนะ เรื่องการรับรองเรื่องการแพ้ ใช่ ถ้าเราได้เนี่ยมันสามารถการันตีได้ระดับหนึ่งเลยค่ะว่าของเราไม่มีแบบใครที่แบบแพ้นี่คือแพ้ น้อยมาก น้อยจนแบบศูนย์จุดเท่าไหร่ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่จะแพ้ไม่แพ้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าก่อนหน้านั้นคุณใช้อะไรมาก่อน ถูกไหมคะ ดีกว่าอย.แน่นอน ใช่ค่ะ ดีกว่าแน่นอนค่ะ นะคะ ตรงนี้ ในช่วง 1-2 ปุกแรกเนี่ย เราจะเป็นการปรับสภาพสมดุลของผิวนะคะแต่ 14 วันแรกเนี่ย เราก็จะรู้สึกละว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของผิวเป็นยังไง แนะนำให้ลูกค้าเนี่ยค่ะ พักหน้า นะคะ และ step ในการพักหน้ามันก็จะมีบอกในตามที่ banner เราให้ไปใช่ไหมคะว่าเราควรไม่รู้ว่าแพ้มากแพ้น้อย เราไม่รู้ว่าแต่ละท่านน่ะก่อนหน้านั้นน่ะใช้ครีมมีสารมาหรือเปล่า ใช้ counter brand มีส่วนผสมเป็นยังไงมา เราไม่ทราบได้ ไม่อาจทราบได้ เพราะฉะนั้นเป็นการ ป้องกันสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องแนะนำให้เขาดีท็อกซ์ผิวด้วยไข่ขาวนะคะ แล้วก็มีการระหว่างนั้นคือให้พักหน้า แต่นิดนึงนะคะ กรณีถ้าลูกค้าที่แบบ เป็นสิวอักเสบเยอะๆอะค่ะ เยอะๆแบบเป็นหนองแบบปะทุปะทุเลยอะนะคะ อันนี้เรื่องการดีท็อกซ์ด้วยไข่ขาวอาจจะต้องหลีกเลี่ยงนิดนึง คือให้เขา ลองให้เขาลองถามเกี่ยวกับเรื่องการอักเสบของสิวเขาอะค่ะ ว่าแบบ ตอนนี้คือให้มันทุเลาลงนิดนึง แล้วค่อยให้เขาดีท็อกซ์นะคะ ด้วยไข่ขาว เพราะว่าการดีท็อกซ์ไข่ขาวเนี่ยมันจะไปยิ่งไปทำให้หน้าเขาแห้งมาก แห้งถึงแห้งมาก แล้วก็แห้งมากๆ เพราะฉะนั้นพักหน้าอีกวิธีก็คือ หยุดการใช้ ครีมนั้นๆที่เขามีอาการนะคะให้เขาหยุดเลยอย่าดื้อและดันทุรังในการใช้ครีมนั้นๆที่เขามีปัญหาที่ว่ามันสิวอักเสบแบบเห่อมากๆขึ้นมาตอนนั้นณเพลานั้นนะคะการดีท็อกไข่ขาวต้องดูด้วยนิดนึงก็คือถ้าเขาเป็นสิวแบบอักเสบแบบน้องกำลังเฟ้ๆแบบน้องแบบเต็มเลยนะคะอะไรนั้นอันนั้นนะคะใช่ใช่ใช่ให้แนะนำเรื่องพักหน้านะคะแล้วก็อาจจะแนะนำพวกตัวอะโลเวราเจลมากกว่าค่ะที่มันช่วยในเรื่องการลดการอักเสบใช่ค่ะหรือบางคนอาจจะแนะนำตัววิตามิน Jolasun ของเราเข้าไปนะคะให้ลูกค้าทานเพราะว่าในตัวไนท์อะค่ะมันจะช่วยเพราะมันมีส่วนผสมของอะโลเวรามันจะช่วยทำให้สิวของคนนั้นนะคะยุบ นะคะยุบได้เร็วแล้วก็แห้งเร็วมากนะคะมันจะดีมากๆเลยแล้วก็ สำหรับคนที่สิวอักเสบเนี่ยค่ะก็คือคุณควรจะต้องพักหน้า พักทุกสิ่งอย่างจากการใช้ครีมนั้นๆที่เขามีปัญหาก่อนเลยคือมันต้องพักอย่างน้อยๆบางคนอ่ะเป็นเยอะนะคะเป็นแบบอย่างเยอะมาก แล้วมันแบบเป็นหนองแบบ ไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกมันก็จะมีนะสิวแบบเฮอๆแล้วก็สิวแบบ กำลังสุกแบบเยอะเลยอะเตรียมตัวแตกอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเขาถ่ายรูปหน้าเขามาให้เราดูนะคะเนี่ยค่ะคือการพอกไข่ขาวไม่แนะนำเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ผิวเขาแห้งมาก แล้วก็มันแบบมันไปดูดไอเนี้ย ตัวสิวเขาอะค่ะคือแนะนำว่าถ้าจะทำก็คือให้พักหน้าแล้วก็ใช้ตัวอะโลเวราเจลคือเจลว่านหางจระเข้ที่ช่วยลดการอักเสบกับแนะนำให้กินวิตามินไปก่อน สักระยะหนึ่งนะคะประมาณเดือนหนึ่งเลยก็ได้บางคนเป็นเยอะมากเลยจริงๆนะถ้าใครเคยเห็นสิวอักเสบที่แบบ อักเสบแบบ กำลังปะทุอ่ะ เยอะอะค่ะแต่ถ้าเป็นพวกสิวหัวปิดเหมือนสิวที่น้องปามี่เป็นสิวสเตียรอยด์ที่มันแบบค่อยๆลามค่อยๆลามอาจจะมีอักเสบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนั้นนะทำได้อย่างนั้นอะให้ใช้ไข่ขาวแนะนำวิธีนี้ได้ อันนี้เจี๊ยบเสริมเข้ามาให้นะคะเพราะว่า เคยอ่านเจอเกี่ยวกับเรื่องการพอกไข่ขาวอะค่ะเพราะว่ามันสำหรับคนที่เป็นสิวอักเสบมากๆเนี่ยเขาให้เลี่ยงนะคะ เขาไม่แนะนำเพราะมันจะทำให้หน้าเขาอะแห้งมาก มันจะแบบยิ่งระคายเคืองยิ่งแบบเขายิ่งอักเสบอยู่แล้วอะค่ะต้องใช้พวกที่ลดการอักเสบก็คืออย่างเช่นพักหน้าแล้วก็ใช้ตัว เจลว่านหางจระเข้อย่างเงี้ยช่วยนะคะที่เย็นๆนะคะ นะคะโอเค แล้วก็เห็นไหมคะตีนกาก็จะหาย ถามว่าตีนกาจะหายเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับผิวเนาะอายุผิวคอลลาเจนใต้ผิววัยนะคะการพักผ่อนนอนหลับดื่มน้ำ ตรงนี้ถามว่ากี่ปุกเห็นผลคะประมาณ3ปุกอัพค่ะ นะคะพวกริ้วรอยเล็กๆนะคะจะหายได้เร็วมากเลยชัดเจนนะคะโอเคนะคะแล้วก็เห็นไหมคะเคสนี้68เห็นปะมันเป็นการเหมือนไปเติมน้ำให้ผิวอะค่ะ เนี่ยค่ะวัย40เห็นไหมคะก็นะคะหน้าก็จะใสเด้งกันขึ้นมาเยอะเลยนะคะถ้าใช้ต่อเนื่องนะคะ